สวัสดีครับวันนี้วัน อาทิตย์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะฮะนี่ ขี่จักรยานมาวัดอินทร์นะเพราะว่าก็อย่างที่บอกเมื่อวานเนาะเดี๋ยว วันนี้ มาที่งานยายเขามาช่วยงาน งานครบรอบ วันร้อยวันอีกคนหนึ่งนะฮะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ญาติที่ผมรู้จักหรอกแต่มีบะหมี่เป็ดนะฮะยายบอกว่ามีรีบบะหมี่เป็ดอร่อยก็เลยขับมากินก่อนนะฮะต้องรีบขับมาก่อนเดี๋ยวเขากินกันหมดนะนะฮะ <laughs> ก็มากินบะหมี่เป็ดก่อนนะฮะก็นั่นแหละเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็ขับไปที่ไอ้ร้านเบเกอรี่ที่ผมบอกว่าเอเคอร่อยแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันนะฮะเพราะว่ายายเขาจองมาแล้วตอนนั้นแหละ ไปกันเจ้า โอเค ได้ไปละเดี๋ยว รอกินเดี๋ยวรอแป๊บนึงร้อนชิบหายถือมามือจะไหม้ไอ้เหี้ย <laughs> สงสัยไม่ใช่ร้อยวันแล้วน่าจะเข้าใจผิด โอเคนี่กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวจะไปซื้อเอ่อ ซื้อเอแคร์ละยายสั่งไว้สี่กล่องนะฮะเดี๋ยวต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะไม่งั้นแดกไม่แดกไปหมดหรอกเลยนะนี่สี่กล่องนะฮะก็เดี๋ยวถนนใช่ไหมมันต้องขับไปทางทางโน้นทางโน้นนี่วัดอินทร์ตรงนี้ต้องต้องขับไปทางโน้นนะฮะนั่นแหละ นี่นะฮะตรงนี้อ่า ข้ามสะพานอะไรเล็กๆนั่นมันนิดนึงใช่ไหมวัดอินทรามเราอยู่แค่ตรงนั้นเองเออแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะฮะถ้าขับผ่านมาก็ลองมาได้ชื่อร้านบ้านครูตุ้มนะฮะกาแฟสดเนี่ย นี่แหละฮะ นั่นไงเห็นป้ายแดงๆนั่นใช่ไหมนั่นแหละวัดอินนะฮะก็ น่าจะรู้แล้วนะว่าร้านนี้อยู่ตรงไหน <laughs> หยุดถ่ายสิเหี้ยทำไมกดไม่โดน ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าฝนตกนิดหน่อยเฮ้ย แม่ง <laughs> กลับกลับมาที่บ้านแล้วนะฮะเอ๊ะทำไมจู่ๆฝนตกวันนี้มันเดือนกุมภาด้วยเว้ยไอ้เหี้ยเราต้องไม่มาตกวันที่กูซักผ้าเลยไอ้สัสเก็บผ้ากันเลยจ้า วันนี้มีผัดพริกถั่วนะนี่ดูสิ <laughs> หัวเราะอะไร <laughs> อร่อยแน่นอนนะขอไปกินกันกูหิว ก็เอ่อ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะวันนี้เดี๋ยวเอ่อตัดต่อ vlog ต่อไปนะตอนนี้ก็ ทำของเดือนเมษาเสร็จแล้วและก็เดี๋ยว เห <coughs> ลือเดือนพฤษภามีมันไม่ค่อยมีเนาะมันมันไม่ค่อยได้ถ่ายนะตอนประมาณครึ่งปีหลังนะผมแทบจะไม่ค่อยได้ถ่ายเลยแต่มันคงจะตัดง่ายกว่าตอนช่วงเอ่อสี่ห้าเดือนแรกนะแต่นั่นแหละอืมก็เดี๋ยวตัดตัดต่อไปเอ็กแคร์ยังกินไม่หมดนะฮะก็ แช่ตู้เย็นไว้นะเดี๋ยวเสียนะก็นั่นแหละก็ เออแต่นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวแค่นี้กันแล้วกันนะฮะถ้าไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะดีครับ กูเดินมาหยิบเสื้อกูเลยถ่ายมาตรงนี้แม่งเลยเนี่ยโอ้ยเสื้อผ้าอะไรกู ล็อกมาอย่างกับภูเขาถล่ม <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บจ้า